สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่าน อยู่กับช่อง เอฟ เอ็กซ์ ทู Trade เดี๋ยววันนี้เรามาดูเทรดจากพันสู่ล้านในตอนที่ ห้า ว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาผมเทรดตัวไหนไปบ้าง และมีตัวอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวไปชมกันภายในคลิปเลยครับ ก็เริ่มจากสัปดาห์ที่ผ่านมาผมได้ทำการรีวิวแพลตฟอร์มหนึ่งที่ชื่อว่า Zulutrade ไปนะครับสำหรับ Zulutrade หลายคนก็น่าจะรู้จักดีนะครับ แต่ผมได้รีวิวไว้ในส่วนของเทรดเดอร์นะครับ ทีนี้ผมจะให้ดูว่าทำไม Zulutrade ถึงน่าสนใจนะครับ Zulutrade ก็มีประวัติมายาวนาน สิบ กว่าปีแล้วนะครับ ในส่วนของ Zulutrade ถ้าไปดูที่หน้าเพจของเขา ก็จะมีการอัปเดตมาตลอดนะครับ แต่ที่ผมไปสะดุดตาก็คือตรงนี้ครับ Zulutrade สองจุดศูนย์ is coming soon ก็คือในรอบหลายปีที่ผ่านมา Zulutrade ไม่มีการอัปเดตใหญ่ๆเลยนะครับ ก็จะมีอัปเดตบ้างเล็กๆน้อยๆ ถึงแม้ว่าหน้าเพจของเขาจะมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา แต่เรายังไม่เห็นการอัปเดตใหญ่ที่เกิดขึ้นเลยนะครับ ในรูปนี้ก็จะเป็นงาน Forex Expo ที่ดูไบนะครับสำหรับ Zulutrade ก็ได้รับรางวัล Best Social Wealth Management Platform นะครับ ตรงนี้ แต่ในรายละเอียดเขาไม่ได้บอกไว้นะครับว่ามีแพลตฟอร์มไหนบ้างที่เข้าประกวด ในรูปต่อมาก็จะเป็นงานของ Zulutrade ที่ได้ไปออกบูธที่ได้ไปจัดงานที่ London Summit นะครับ เมื่อเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมา ก็เดี๋ยวต้องมาคอยติดตามกันนะครับว่าการอัปเดต สองจุดศูนย์ ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเดี๋ยวเราต้องมาคอยติดตามดูกันนะครับ ในหน้านี้ผมจะให้ดูการจัดอันดับของทางเว็บ Zulutrade นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปในหลายปีที่ผ่านมา ก็คือตรงนี้ครับ Amount following หรือว่ายอดผู้ติดตาม ถ้าย้อนไปเมื่อหลายปีที่แล้วอ่ะ อันดับหนึ่งยอดของผู้ติดตามจะอยู่ที่ สิบห้า ล้านเลยนะครับ อันดับสอง อันดับสามนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบ ล้าน สิบสอง ล้านนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยยอดผู้ติดตามอยู่แค่หลักแสนเองนะครับ ก็คือ สามแสน สามแสนอย่างเงี้ย ก็เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยหลายๆโบรกก็ได้ทำโซเชียลแพลตฟอร์มที่เป็น Copy Trading ของตัวเองขึ้นมานะครับ ก็สำหรับเทรดเดอร์ก็จะมีพวกกองทุนที่เราไปสอบกันใช่ไหมครับ ถ้ามองในแง่ผลตอบแทนนะสำหรับ Zulutrade ก็อาจจะได้น้อยกว่า แต่ข้อดีก็คือเรายังเทรด demo ได้นะครับ ตัวนี้ผมได้ทำรีวิวไปแล้ว สามารถย้อนไปดูในคลิปได้นะครับ ว่าเทรด demo ได้เงินจริง ก็สำหรับแพลตฟอร์ม Zulutrade ก็ยังเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ในการที่เราจะสร้างรายได้เพิ่มอีกทางหนึ่ง อย่างในหน้าเนี่ยเป็นหน้าโปรไฟล์ที่ผมได้สร้างเอาไว้นะครับ ก็ชื่อ เอฟ เอ็กซ์ ทู Trade วี หนึ่ง ตรงนี้ถ้าใครสนใจก็สามารถมาติดตามแล้วก็มา follow ได้นะครับ ผมก็จะเก็บสถิติเอาไว้ แล้วก็ถ้ามีคนมา Copy ก็จะเป็นการสร้างรายได้เพิ่มอีกทางหนึ่งนะครับ ปัจจุบันตัวนี้ผมยังเทรดเป็นตัว demo อยู่ เดี๋ยวผมจะย้ายโบรกมาแล้วก็มาเชื่อมต่อกับแพลตฟอร์ม Zulutrade อีกทีนึงนะครับ ก็น่าจะเป็นช่วงปีหน้านะครับ ในหน้านี้ก็จะเป็นประวัติในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ผมได้ทำการเข้าออเดอร์ไปนะครับ ก็สำหรับแพลตฟอร์ม Zulutrade เนี่ยเขาจะคิดรายได้ให้เราที่ ศูนย์จุดห้า pip ต่อหนึ่งหลอตนะครับ ก็คือถ้ามีผู้ติดตามครบ หนึ่งหลอตเราก็จะได้ที่ ห้า ดอลลาร์ หรือ ถ้ามีผู้ติดตาม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หลอตเราก็จะได้ที่ ศูนย์จุด ศูนย์ห้า ดอลลาร์นะครับ คือเขาจะคิดรายได้จากออเดอร์ที่เราปิดทำกำไรได้นะครับ ตรงนี้ ในส่วนที่ออเดอร์ที่ปิดติดลบ เขาจะไม่คิดรายได้ให้นะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองมาสมัครใช้งานดูได้นะครับ สมัครได้ฟรี ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใน week ที่ผ่านมาผมเทรดตัวไหนไปบ้างนะครับ ก็เริ่มจากนิวซีแลนด์ แคด Time Frame หนึ่งชั่วโมง ก็จากแผนประจำสัปดาห์นะครับ จะเห็นว่าราคาหลุด low ลงมาแล้ว ก็หาจังหวะเด้งแล้วก็ sell ลงมานะครับ ตัวนี้ผมถือลุ้นตรงนี้ที่เป็นแนวรับนะครับ ตรงนี้ ถือแล้วก็ลุ้นลงมา ตอนที่ราคาไหลลงมา ถ้าเราเข้าตรงนี้เราก็ เอส แอล ไว้ที่สวิงนี้นะครับ พอราคาไหลลงมาเราก็เลื่อน เอส แอล มาบังหน้าไม้ไว้ แล้วก็ถือลุ้นว่าราคาจะไหลลงมาหรือเปล่า ส่วนไม้เนี่ยผมก็ปิดกำไรไปครับ คู่ต่อมาฟังเจ time frame หนึ่งชั่วโมง ก็คือจากกรอบจะมี swing high swing low ตรงนี้นะครับ แล้วเทรนก็เป็นขาขึ้น ราคาย่อลงมาก็ต้องหาจังหวะ buy ขึ้นไปนะครับ ช่วงเนี่ย ผมก็ปิดกำไรได้ทัน ก่อนที่จะโดนข่าว BoJ ทุบลงมานะครับ ตรงนี้ ไม้นี้ก็ปิดกำไรไป คู่ต่อมา Euro Aus Time Frame สี่ชั่วโมง ในรูปเทรนเป็นขาขึ้น ขึ้นมานี้ ราคาย่อตัวก็หาจังหวะ buy ขึ้นไป จังหวะนี้ผมก็เข้า buy ไปแล้วก็ ปิดไปสั้นๆนะครับ คู่ต่อมายูโรนิวซีแลนด์คู่นี้ก็คือเทรนเป็นขาขึ้นนะครับ จากตรงเนี้ย เบรกกรอบขึ้นมา swing high swing low ตรงนี้ ตอนนี้ราคาย่อตัวลงมา ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่เรา buy ผมก็เข้าออเดอร์ไปแล้วก็ ราคาก็วิ่งขึ้นมา ช่วงวันอังคารน่ะมีข่าว BOJ ทำให้ราคามันกระเพื่อมตรงนี้ ผมก็เลยต้องตัดสินใจปิดไปก่อนสำหรับไม้นี้ก็คือเทรนน่ะเป็นขาขึ้น ผมก็เข้า buy ไปสั้นๆนะครับ เราจะไม่เข้า sell นะครับตรงนี้ เพราะว่าถ้าราคาวิ่งขึ้นไปเราอาจจะโดนลาก แต่ถ้าราคาวิ่งขึ้นไปแล้วย่อลงมาแล้วเข้า buy โอกาสที่ราคาจะลงมา แล้วขึ้นไปต่อ มันจะมีเยอะกว่านะครับ ตรงนี้เราก็เล่นตามเทรนไป คู่ต่อมาทองคำครับ ก็คือจากในกรอบ จะมีสวิงนี้ โอกาสที่จะหลุดลงมาตรงเนี้ย ถ้าหลุดตรงนี้ก็คือเราจะมองหน้า sell ไปเลยนะครับ แต่กับอีกแบบหนึ่งคือถ้ามองจาก pattern ตรงเนี้ย คล้ายๆเป็นสามเหลี่ยม wedge นะครับ ก็คือถ้า pattern จบเมื่อไหร่ราคาจะทิ้งลงมาแรง แต่ที่เนี้ยราคามันออกข้าง pattern เนี่ยอาจจะไม่ใช่ สำหรับไม้เนี่ยผมถือมาตั้งแต่จุดนี้นะครับ เพราะว่าถ้าตี trend line ที่ข้างบนราคามันจะไปติดพอดี แล้วก็เกิดแท่ง bearish ลงมาเนี่ย ผมก็เข้า sell ไปตรงนี้ ตอนที่ราคาไหลลงมา ผมยังไม่ได้ปิดนะครับ แล้วก็ สังเกตตรงนี้นะครับ ถ้าเราตี trend line ตรงเนี้ย ราคามันไหลหลุดลงมาแล้ว ถ้าเราไม่เข้า sell ตรงเนี้ยที่เป็นแท่ง breakout เราก็จะ sell ตอนที่ราคาเด้งขึ้นไป เพื่อหวังกินลงมานะครับ ตรงเนี้ยผมก็เข้า sell อีกไม้หนึ่ง ก็คือเป็นจังหวะที่ราคาขึ้นไป retest ตรงเส้น trend line นี้พอดี แต่เมื่อวันอังคารนะมีข่าว BoJ ทำให้ราคาทองคำกระชากขึ้นไป แต่ถ้าดูจากกรอบก็คือราคายังไม่ผ่าน high นี้ เราก็เล่นกันที่กรอบนี้นะครับ เมื่อช่วงกลางสัปดาห์ราคาก็เทลงมา ก็คือผมก็ปิดรวบไปเลยสามไม้ เพราะว่าจากในรูปอะราคามันเป็น sideway แล้วก็เป็นช่วงปีใหม่พอดี ราคาอาจจะไม่ได้วิ่งรุนแรงนะครับสำหรับสัปดาห์หน้าก็ต้องดูที่กรอบเนี่ยนะครับ ว่าราคาจะหลุดไปหรือเปล่า ถ้าเล่น time frame เล็ก ก็อาจจะหาจังหวะ sell ลงมาตรงนี้ได้ เดี๋ยวต้องคอยดูกันครับ คู่ต่อมา ยู เอส ปัง time frame สี่ชั่วโมง แต่ในรูปถ้าเราเล่นตามเทรนเราจะหาจังหวะเด้ง sell นะครับ ตอนที่ราคาไหลลงมามันมาติดแนวรับนี้ ก็คือผมมองอีกทางหนึ่งราคามีโอกาสที่จะกลับตัว ผมก็เข้า buy ไปตรงนี้ แล้วพอราคาดีดขึ้นมาผมก็ปิดไปเมื่อวันศุกร์นะครับ ไม้นี้ก็บวกกำไรไปสำหรับ week หน้าก็เดี๋ยวมาคอยดูกันว่าจะผ่านแนวนี้ไปได้หรือเปล่า คู่ต่อมา Aussie ฟรัง time frame หนึ่งชั่วโมง ในรูปก็เป็นเทรนขาลงนะครับ ลงมาอย่างนี้ ก็หาจังหวะเข้า sell ไปแต่ไม้เนี่ยผมเข้า sell ไปแล้ว พอข้ามมาอีกวันหนึ่งราคามันเกิด slippage นะครับ เนี่ยถ้าดูในโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ จะเห็นว่าราคามันไหลลงมาแล้ว แต่เมื่อตอนเช้าอ่ะราคามันปิดกระโดดขึ้นมาตรงเนี้ยไม้นี้ผมก็เลยโดนปิดไปแบบงงๆนะครับ คู่ต่อมาปอนด์นิวซีแลนด์ time frame สี่ชั่วโมง ในรูปก็คือหลุดกรอบลงมาแล้ว เราจะหาจังหวะเด้ง sell แต่ว่า pattern เป็นสามเหลี่ยมนะครับ ตรงนี้ราคามันก็เลยลากขึ้นไป เห็นว่าราคามันมาติดแนวต้านตรงนี้ ตรงนี้ผมเข้า sell สั้นๆนะครับ พอราคาไหลลงมาผมก็รีบปิดไปเลย คู่ต่อมา แคด เจ time frame สี่ชั่วโมงแต่แผนก็คือเราจะเข้า buy จากกรอบแนวรับตรงนี้นะครับให้ราคา rebound ขึ้นไป แต่ทีเนี้ยตอนที่ราคา rebound ขึ้นไปอ่ะผมไม่ได้เลื่อน เอส แอล มาบัง แล้วก็โดนข่าว BoJ ทุบลงมานะครับตรงนี้ แต่ว่าเราก็ เอส แอล ไว้ที่ low เดิมตรงนี้ ไม้นี้ก็เลยโดนไปไม่เยอะนะครับ แล้วก็มีอีกไม้หนึ่งตอนที่ราคาไหลลงมาแล้วเนี่ย ผมก็เข้าสวน buy ไปเสร็จแล้วราคามันก็รูดลงมา ตรงนี้ ผมก็เลยโดนปิดไป ก็เหมือนเดิมครับ หลังจากที่ผมโดนกิน เอส แอล ราคามันก็ rebound กลับขึ้นมาที่เดิม คู่ต่อมา จี เจ ครับ ก็คือราคาเล่นกันอยู่ในกรอบเนี้ย ผมก็เข้า buy ที่โซนนี้ ตอนที่ rebound อ่ะ ผมก็วาง เอส แอล ไว้ตรงนี้ แล้วก็โดนข่าวทุบลงมา โดนไปก่อนไม้แรก พอไม้ที่สองอ่ะผมจะสวน buy ให้ราคามันหดขึ้นไปใช่ไหมครับ แต่ที่เนี่ยราคามันไหลลงมาแรงสำหรับไม้นี้ก็โดนไปติดกันนะครับสองไม้ คู่ต่อมา ยู เจ Time Frame สี่ชั่วโมง จากในกรอบก็คือเราคาดกันว่าราคามันมีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นไปข้างบน ไม้นี้เป็นไม้ที่ผมถือข้ามมานะครับ แล้วก็ไม้นี้ เป็นไม้ที่วาง เอส แอล ไว้ตรงนี้ เพื่อที่จะหวังกินตอนที่ราคามัน rebound กลับขึ้นมา แต่ที่เนี้ยตอนที่ผม buy ไปแล้วราคามันดีดขึ้นมาเนี่ย ผมไม่ได้เลื่อน เอส แอล มาบังไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตอนที่ราคาย่อตัวลงมา ผมก็เข้า buy อีกไม้หนึ่งตรงนี้ พอราคา rebound ขึ้นมา ปกติเราต้องเลื่อน เอส แอล มาตรงนี้ เราจะเห็นสวิงนี้นะครับ ถ้าราคาหลุดเมื่อไหร่คือเป็นขาลง แต่วันนั้นมันเป็นช่วงเช้าอยู่ ผมก็ยังไม่ได้เลื่อน เอส แอล นะครับ ตอนแรกข่าวดอกเบี้ย BoJ ออกมาก่อน ก็คือคงดอกเบี้ยไว้ที่ลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือตอนเนี้ยก็วางใจละว่าราคามันน่าจะขึ้นไปต่อ แต่พอสักพักหนึ่งมันก็มีข่าวจากทาง BoJ มาอีกทีนึงทำให้แท่งเนี่ยทิ้งพรวดลงมา แล้วผมไม่ได้เลื่อน เอส แอล มาบังนะครับ ก็เลยโดนไปเลยสามไม้ติด วันนี้เป็นเช้าวันจันทร์ที่ สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกห้า เดี๋ยวเรามาดูแผนการเทรดประจำสัปดาห์ ที่ผมได้ลงไว้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็เริ่มจากคู่แรกก่อน ยู เจ ก็จะเห็นว่า ยู เจ เนี่ยทำ pattern ขาขึ้นแล้วนะครับ เบรกกรอบบนขึ้นมา เมื่อเช้าราคาไหลลงมานะครับ จะเห็นว่าหลุดโซนนี้ไปแล้วนะครับ แต่ในรูปของ Time Frame หนึ่งชั่วโมง เป็น pattern ขาขึ้นนะครับ เบรกตรงนี้มาละ ตามสูตรก็คือเราต้องย่อ แล้วก็ buy หรือบางครั้งราคาอาจจะลงมา test ที่ low เดิมนะครับ แล้วก็ช่วงที่ราคาย่อลงมาเนี่ย เราจะมีโซน buy อยู่ที่บริเวณนี้นะครับ คู่ต่อมา แคท เจ Time Frame สี่ชั่วโมง จากในแผนก็คือจะได้กรอบการพักตัวของราคานะครับ จะเห็นว่าเมื่อเช้าเนี่ยราคาเปิดหลุด low ลงมาแล้วนะครับ แท่งนี้ แต่ถ้าเราเข้า buy ไปเนี่ย เรามาดู อาร์ อาร์ ก็จะได้ถึงหนึ่งต่อหกเลยนะครับ Stop Loss อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด pip เดี๋ยวลองมาดูกันว่าราคาจะขึ้นไปได้หรือเปล่า อีกคู่หนึ่ง New Zealand แคท Time Frame สี่ชั่วโมง ก็จากแผนของวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ จะเห็นว่าราคาสามารถไปได้สองทาง ก็คือว่าถ้า break high ราคาก็มีโอกาสที่จะไปต่อ แต่ตอนเนี้ยราคาเป็นช่วงการพักตัวนะครับ เดี๋ยวดูว่าราคาจะทำ pattern กลับตัว หรือว่าจะ break high ไปต่อ ถ้าเรามาดูที่ Time Frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ย จะเห็นว่าทำ pattern ขาลงแล้วนะครับ หลุด low เนี่ยลงมาแล้ว ตามสูตรก็คือต้องเด้ง sell นะครับ โซนเนี่ยก็จะเป็นโซนที่เรา sell ได้ แล้วเราก็ เอส แอล ไว้ตรงนี้ swing high เดี๋ยวต้องมาคอยดูกันนะครับ คู่ต่อมาเป็นยูโรนิวซีแลนด์ time frame สี่ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ราคาเบรกกรอบบนขึ้นมานะครับ ทำ pattern ขาขึ้น ราคาวิ่งขึ้นไป แล้วก็ย่อลงมาที่โซน buy แล้วนะครับ จังหวะเนี่ยเราก็จะใช้เข้า buy ถ้าเราไปดูที่ time frame หนึ่งชั่วโมง เราจะเห็นว่ามีแท่ง bullish เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ในหนึ่งชั่วโมงก็เป็นขาขึ้นแล้วนะครับ ทำ pattern ขาขึ้นแล้วก็เบรกตรงนี้ลงมา ตามสูตรเราก็ต้องย่อแล้วก็ buy ขึ้นไปนะครับ คู่ต่อมาทองคำครับ ทองคำก็ทำ pattern ขาลงแล้วนะครับ ใน time frame หนึ่งชั่วโมง ตามสูตรเราก็ต้องเด้งแล้วก็ sell ลงมานะครับ เราอาจจะ เอส แอล ไว้ที่สวิงนี้ หรือว่าสวิงที่บนสุดก็ได้นะครับ เดี๋ยวต้องคอยดูว่าตอนที่ราคาไหลลงมา จะมีแนวรับที่ตรงนี้ กับตรงนี้ ถ้าหลุดสองแนวลงมาได้ ราคามีโอกาสลงยาวนะครับ คู่ต่อมาปังเจ time frame สี่ชั่วโมง ก็จะเห็นราคาทำ pattern เป็นขาขึ้นนะครับ เบรกกรอบบนขึ้นมา ที่บริเวณนี้ เมื่อเช้าราคาเปิดกระโดด gap มานะครับ ลงมาข้างล่าง แต่ว่ายังไม่หลุด low มีโอกาสที่จะ rebound นะครับ สังเกตเมื่อเช้านี้นะครับ ราคาเปิดบริเวณเนี้ยโดด gap ลงมา ตอนนี้ราคา rebound ขึ้นไปแล้ว ก็ถ้าดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงก็จะเป็นแท่ง bullish นะครับ เราก็สามารถ เอส แอล ได้ที่สวิงนี้ก็ใกล้ๆนะครับ ถ้าเราไปดู อาร์ อาร์ ก็จะอยู่ที่หนึ่งต่อสองนะครับ ถือว่าคุ้มน่าเสี่ยงนะครับ ก็ถ้ามาดูในโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ ที่ผมได้เข้าออเดอร์ไว้เมื่อเช้านะครับ ก็จะมีทองคำ ยู เจ แคท เจ ปัง เจ นิวซีแลนด์ แคท แล้วก็ยูโรนิวซีแลนด์นะครับ เดี๋ยวต้องมาคอยดูกันนะครับว่าผลประกอบการจะเป็นยังไง ครับขณะนี้ก็เวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าราคาที่เราเข้าไปเมื่อเช้าไปถึงไหนแล้ว ก็เริ่มจากราคาทองคำนะครับ ก็เห็นว่าราคาวิ่งขึ้นมานะครับ จากจุดที่ผมเข้าเมื่อเช้าก็ตรงนี้ ต่อมาคู่ ยู เจ คู่ ยู เจ ก็ยังไหลลงมานะครับ ต่อมายูโรนิวซีแลนด์ ราคาเริ่มมีการ rebound แล้วนะครับ จากจุดเนี้ยถ้าราคาหัวทิ่มลงมา ผมอาจจะต้อง cut ทิ้งก่อนนะครับ เพราะว่าใน time frame หนึ่งชั่วโมงราคาอาจจะเปลี่ยนเทรนแล้วก็อาจจะไปทดสอบที่ low เดิม คู่ต่อมาฟัง J ครับ ฟัง J ก็มีการ rebound ขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้ น่าจะขึ้นไปได้อีก คู่ต่อมา แคท J ครับ แคท J ก็ตอนเช้ายัง sideway นะครับ ยังไม่หลุดกรอบล่าง เดี๋ยวตัวนี้ก็ถือไปก่อนนะครับ แล้วก็คู่สุดท้ายนิวซีแลนด์ แคท คู่นี้ก็ยังไม่ไปไหนนะครับ เดี๋ยวต้องมารอดูอีกทีนึง ก็มาดูในโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ นะครับ ก็เห็นว่ายังไม่มีตัวไหนที่จะปิดได้นะครับ ระยะปิดทำกำไรก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เหรียญนะครับ แต่ทองคำกับ ยู เจ นี้ก็มาครึ่งทางแล้ว เดี๋ยวต้องดูว่าผมจะโดน เอส แอล หรือเปล่า วันนี้ก็เป็นเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองห้าหกห้า นะครับ เมื่อกี้มีข่าวสำคัญออกมานะครับ ก็คือ ข่าวเงินเยนจาก บี โอ เจ Interest Rate ก็คือญี่ปุ่นมาประกาศอัตราดอกเบี้ยคงที่นะครับ ที่ลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกราฟนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น นี่นะครับ ตอนนี้ค่าเงินเยนแข็งค่าขึ้นนะครับ น่าจะมีการแทรกแซงเกิดขึ้นนะครับ ก็เบรกกรอบเทรนที่เราคิดว่าจะเป็นขาขึ้นนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวต้องรอดูให้พายุสงบก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตคู่เงินก่อน สำหรับทองคำก็ยังไม่ไปไหนนะครับ เมื่อวานมีการไหลลงมา แล้วตอนนี้ดีดกลับขึ้นมาแล้ว ถ้าไปดูที่หนึ่งชั่วโมง ก็กำลังพักตัวนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะขึ้นไปได้ถึงไหน คู่ ยู เจ ครับ คู่ ยู เจ ก็คือจากที่เราเปิดมาตรงนี้ เราก็เด้งขึ้นไปไหลลงมาทีเดียวเลยนะครับ ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ ปิบนะครับ ก็เยอะมาก คู่ยูโรนิวซีแลนด์ ช่วงที่ ยู เจ โดนเทลงมา ก็มีการกระเพื่อมของทุกคู่เงินนะครับ คู่นี้ก็โดนเทลงมาด้วย แล้วก็ตอนนี้ rebound กลับขึ้นไปแล้วครับ ตอนนี้ผมปิดออเดอร์ได้ ก็จะมีคู่ฟัง J คู่ฟัง J เมื่อเช้าผมปิดออเดอร์ได้นะครับ หลังจากที่ปิดออเดอร์ก็ทิ้งพรวดลงมาเลย ตรงนี้ คู่ แคท J ครับ แคท J ก็ทิ้งลงมาเหมือนกัน ตอนที่ราคามัน rebound ขึ้นไปอ่ะ ผมไม่ได้เลื่อน เอส แอล นะครับ ไม้นี้ก็เลยโดนไปเต็มๆเลย ทิ้งลงมาแรงมาก คู่นิวซีแลนด์ แคท ก็มีการกระเพื่อมของราคาเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้กำลังจะหลุด low นะครับ เดี๋ยวเราต้องรอดู ก็ถ้ามาดูในส่วนของโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ เมื่อเช้าผมได้ปิดคู่ฟัง J ไปนะครับ ก็จะมี แคท J จี เจ ผมเข้าค้างไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็โดนปิดเหมือนกัน แล้วก็จะมีโดนคู่ ยู เจ ไปสามไม้นะครับ ตรงนี้ เป็นออเดอร์เก่าแล้วก็เข้าจากแผนสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วย ก็จะมีคู่ที่ปิดได้ก็คือยูโรนิวซีแลนด์นะครับ ตรงนี้ปิดช่วงที่ราคากำลังไหลลงมานะครับ ก็ผมก็รีบปิดออกไปก่อน ตอนนี้ราคา rebound กลับขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวต้องมาคอยดูครับว่า ยู เจ จะเป็นยังไงต่อ วันนี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้าง ก็คือช่วงต้นสัปดาห์มีข่าว บี โอ เจ ไปนะครับ ก็โดนปิดคู่ ยู เจ ไป ตรงนี้คู่ จี เจ คู่ แคท เจ ก็โดนไปนะครับ ตรงนี้ก็โดนไปเยอะเหมือนกัน แต่ว่าช่วงกลางสัปดาห์ผมก็พยายามเทรดแล้วก็เก็บสะสมกำไรมานะครับ ตรงนี้ ก็จะเห็นว่าวันที่ ยี่สิบสาม นี้ผมก็จะเข้าออเดอร์เยอะหน่อย ก็จะมีปิดติดลบไปไม่เยอะนะครับ ตรงนี้ ก็สรุปใน week ที่ผ่านมาก็คือติดลบไปที่ สิบหก ดอลลาร์นะครับ ก็ไม่เยอะ profit รวมจริงๆผมติดลบไปที่ ยี่สิบเจ็ด เหรียญนะครับ แต่ว่าได้ค่า swap มาที่ สิบเอ็ด เหรียญทำให้สัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือติดลบไปที่ สิบหก เหรียญนะครับ ถึงแม้ว่าจะโดนข่าว บี โอ เจ มาแต่ว่าก็เทรดสะสมกำไรกลับขึ้นมาได้นะครับสำหรับสัปดาห์หน้าก็มาว่ากันใหม่นะครับ ก็สำหรับเทรดจากพันสู่ล้านในตอนที่ ห้า ก็หวังว่าจะเป็นไอเดียสำหรับเทรดเดอร์ ลองนำไปปรับใช้ให้เข้ากับการเทรดของเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ